สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราพบกันอีกแล้วนะคะใน Happy Hour Channel สบายๆสไตล์ธุรกิจง่ายค่ะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะเรียกว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วกันค่ะก็เป็นวันออกพรรษา วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบั้งไฟพญานาคนั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์มากนะคะที่เหตุการณ์นี้เกิดวันขึ้น15ค่ำเดือน11นั่นเองก็คือวันออกพรรษานะคะซึ่งผู้คนจาก ทั่วประเทศเลยค่ะจะหลั่งไหลไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนั่นเองเพื่ออะไรคะรอดูดวงไฟที่ลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะซึ่งจากเรื่องเล่านะคะจากผู้เฒ่าผู้แก่นะคะที่เป็นพี่น้องทั้งชาวไทยและชาวลาวทั้งสองฝั่งโขงก็เล่าสืบต่อกันมาว่าดวงไฟนั้นเป็นบั้งไฟพญานาคค่ะซึ่งพญานาคท่านได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะด้วยจิตที่เลื่อมใสนั่นเองแล้วก็เรื่องมีอยู่ว่ากาลครั้งหนึ่งนานมามากแล้วนะคะหลายพันปีก่อนสมัยพุทธกาลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะก็มีปุโรหิตท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีจิตใจงามมากนะคะแล้วก็ท่านอยู่อาศัยอยู่ในประเทศลาวแล้วก็มีหน้าที่ประกอบพิธีบวงสรวงนะคะบวงสรวงใครเอ่ยบวงสรวงพญานาควัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นเองนะคะเพราะมีความเชื่อว่า นาคเป็นผู้ที่ให้น้ำนั่นเองนะคะท่านก็ประกอบพิธีบวงสรวงแบบเนี้ยทุกปีทุกปีเลยค่ะจนกระทั่งหมดอายุไขนั่นเองด้วยใจที่ผูกพันกับพิธีกรรมนี้และผูกพันกับพญานาคเป็นหลักจึงทำให้ปุโรหิตท่านนี้ก็ได้ไปเกิดเป็นพญานาคนั่นเองนะคะแต่ท่านเป็นพญานาคท่านก็ไปเป็นหัวหน้านะคะปกครองชุมชนนาคในละแวกลุ่มแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะแล้วก็ ก่อนนั้นที่ท่านจะมาเกิดนะคะก่อนที่จะเป็นปุโรหิตท่านมีความปรารถนา ที่อยากจะ ไปเขาเรียกว่าปรารถนาพุทธภูมินั่นเองก็คือไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะตั้งแต่ก่อนเป็นปุโรหิตนะคะทีนี้ครั้นเวลาล่วงเลยมาจนกระทั่งถึงสมัยพุทธกาลอันนี้เราเล่าถึงสมัยพุทธกาลอันนี้ก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎกนะคะเรื่องเล่าตรงนี้นะคะก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนั้นจะเป็นวันออกพรรษาก็เทวดาก็มีการโจทย์ขานกันไปทั่วเลยค่ะซึ่งเรื่องราวการโจทย์ขานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ในวันออกพรรษาเนี่ยก็ไปถึงหูของพญานาคนะคะพญานาคก็เลยก็พร้อมกับเหล่าบริวารนะคะก็ออกมาจากนาคพิภพแล้วก็มาลอยอยู่เหนือน้ำริมแม่น้ำในแม่น้ำโขงนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อท่านจะได้มองดูบนท้องฟ้าและก็ในวันนั้นเองท้องฟ้าก็เปิดค่ะ ก็เทวดานะคะก็เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็เทวดาทั้ง6ชั้นและในวันนั้น มนุษย์ก็มองเห็นเทวดาและก็มองเห็นนรกด้วยนะคะเพราะสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเปิดสามโลกในวันที่เสด็จลงมาจากดาวดึงส์นั่นเองนะคะ ก็มีทั้งนะคะ เทวดานะคะเทวดาก็เห็นมนุษย์ก็เห็นสัตว์นรกก็เห็นและพญานาคก็เห็นด้วยด้วยเหตุนี้เองนะคะผู้ที่มีบุญเท่านั้นนะคะที่จะเห็นสำหรับมนุษย์ ในสังกัดนครณเมืองสาวัตถีนั่นเองนะคะตรงนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ พญานาคเกิดความศรัทธาแล้วก็ได้ปรารถนาว่าวันหนึ่งนะคะจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนั่นเองค่ะ
เคยได้ยินบ้างไหมเรื่องราวกล่าวขานมานานปี ดวงไฟจากนาทีพุ่งผ่านสายน้ำทุกปีที่ลำน้ำโขง เคยได้ยินบ้างไหม เธอเคยได้ยินบ้างไหม
เคยได้ยินบ้างไหม เธอเคยได้ยินบ้างไหม
เพ็ญคืนออกพรรษา พญานาคาได้มาชุมนุม ตรึงระลึกถึงคุณกลั่นเป็นดวงใสพ่นดวงไฟสู่ท้องฟ้า บั้งไฟพญานาคา บั้งไฟ พญานาคา
บั้งไฟ พญานาคา บั้งไฟ พญานาคา
เหตุองค์พระสัมมาเสด็จลงมา จากดาวดึงส์ ต่างระลึกนึกถึงเกิดความเลื่อมใสบนดวงไฟเพื่อบูชา บูชา องค์พระสัมมา บูชา องค์พระสัมมา
ก็ได้ฟังเพลงมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการเล่าประวัติเกี่ยวกับเรื่องบั้งไฟพญานาคนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นเมื่อถึงวันเข้าพรรษานะคะของทุกๆปีพญานาคก็จะออกมาจากนาคพิภพนั่นเอง เพื่อมาทำอะไรคะจำศีลนะคะภายใต้ลำน้ำโขง บริวารเกิดศรัทธาก็ตามมาจำศีลด้วยค่ะ และพอถึงวันออกพรรษาด้วยจิตใจนะคะที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงบูชาพระพุทธองค์ด้วยประทีปที่กลั่นออกมาจากใจใสๆจากการประพฤติพรหมจรรย์ตลอด1พรรษานั่นเอง และก็ได้อธิษฐานว่าด้วยอานิสงส์นี้ขอให้ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการพ่นไฟนะคะ ก็เป็นเหมือนประทีปนะคะ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ด้วยการระลึกนึกถึงและก็ปลื้มปิติในวันที่ได้เห็นพระองค์เสด็จลงมาจากดาวดึงส์ ด้วย เหตุการณ์ในครั้งนั้นนั่นเองนะคะ ก็เกิดเป็นไฟดวงไฟลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วก็สว่างวาบบนท้องฟ้า ที่เราชาวไทยและชาวลาวเห็นขึ้นนะคะ กลางแม่น้ำโขง และเราเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเองนะคะ ด้วยเหตุนี้บั้งไฟพญานาคจึงเกิดขึ้นในวันออกพรรษาของทุกปีนั่นเอง และก็ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว และก็มีที่นี่ที่เดียวในโลกด้วย เป็นเวลายาวนานกว่า 2,500 ปีแล้วค่ะ วันนี้ก็เอาเรื่องราวนะคะ เป็นเรื่องเล่าทั้งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและสามารถพิสูจน์ได้ ไปดูกันนะคะ บั้งไฟพญานาค เพราะฉะนั้นในเมื่อเราได้ฟังเรื่องราวนี้พญานาคได้จำศีลได้รักษาศีล แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาในฐานะที่เราเป็นสาธุชนคนไทยนะคะ เราก็มาทำทานรักษาศีลแล้วก็นั่งสมาธิกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่จะมาฝากในช่วงวันออกพรรษาค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มีเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พบกันครั้งหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ